ผู้ตรวจสำนักนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ไปนะครับที่จังหวัดอุตรดิตถ์เช่นเดียวกันเพื่อติดตามการดำเนินงานตรวจราชการที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ต่อจากนั้นเลยครับนางรุ่งรัตนาบุญหลงผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยผู้ตรวจราชการเขตสิบเจ็ดนะครับร่วมติดตามงานโครงการตามการตรวจราชการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ห้องประชุมศิลาอาสน์ชั้นห้าศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์ จากนั้นลงพื้นที่ตำบลน้ำริดอำเภอเมืองอุตรดิตถ์นะครับเพื่อตรวจเยี่ยมโครงการแปรรูปสินค้าเกษตรอุตสาหกรรมหนึ่งจังหวัดหนึ่งชุมชนนะครับกลุ่มผู้เลี้ยงผึ้งตำบลน้ำริดอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการพัฒนาอย่างเช่นผลิตภัณฑ์น้ำผึ้งผงนะครับอันนี้เพิ่งเคยได้ยินใช่ไหมฮะและสบู่เหลวน้ำผึ้งผสมพอโพลิสและติดตามการจัดการสิ่งแวดล้อมสีเขียวเพื่อความยั่งยืนตามแนวทางการพัฒนาเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนเศรษฐกิจสีเขียวอย่างที่คุณเจตเลทราบที่จังหวัดสุโขทัยก็คือ บี ซี จี Model เกษตรแปลงใหญ่สวนมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองมะม่วงโชคอนันต์ดีฟรุตฟาร์มนะครับของคุณ มณีรัตน์พาโนไมยังสมาร์ทฟาร์เมอร์ดำเนินการในพื้นที่อำเภอพิชัยจะเห็นได้ว่าสองข่าวนี้ที่ผมกับคุณเจตเล่าให้ฟังถ้าท่านผู้ชมจับใจความดีๆถ้าเกิดผมไม่เร็วจนเกินไปนะท่านผู้ชมจะเห็นวิสาหกิจชุมชนที่กระจายกันไปในแต่ละอำเภอของจังหวัด
ครับ
แล้วก็จะมีของดีหนึ่งจังหวัดหนึ่งผลิตภัณฑ์มาแข่งขันกัน ส่งขายสามารถเป็นรายได้ให้กับคนในชุมชนเองแล้วก็คนที่กลับมาทำงานในบ้านเกิดตัวเอง
ครับ
นะครับ
อันนี้เป็นการสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้กับพี่น้องประชาชนที่กระจายกันอยู่ตามพื้นที่ต่างๆของประเทศครับ